ดูอีกหนึ่งงานและการปิดท้ายกันในช่วงแรกนะครับ กับงานเกษตรนเรศวรครับคุณผู้ชมเขาจัดเป็นเอ็กซ์โปยิ่งใหญ่เลยในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมบรรยากาศกันเลยครับ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็มีการบูรณาการนวัตกรรมเกษตรที่ยั่งยืน จับมือสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกและองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนครับ จัดงานเกษตรนเรศวร เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดการตั้งแต่วันที่ สาม ที่ผ่านมาแล้วครับ จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ศูนย์แสดงนิทรรศการและการจัดประชุมนานาชาติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย เขาเลยร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลก และก็องค์กรภาคีเครือข่ายจัดงานนี้ขึ้นมานะการประชุม นานาชาติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยโดยการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็มีความแตกต่างกว่าทุกๆปีที่จัดมา ด้วยการยกระดับเป็นการจัดงานระดับ เอ็กซ์โป เลยนะครับ เน้นการแสดงสินค้าและนวัตกรรม ให้มีความหลากหลายของกิจกรรมในงานมากยิ่งขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับสำหรับเกษตรกรและก็นักวิชาการ และก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ที่จะได้เรียนรู้เรื่องของการเกษตรจากนักวิชาการนะครับ เกษตรกรตัวอย่างและก็ผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจเกษตร ที่มีความรู้ความสามารถตลอดจนนวัตกรรมใหม่ๆนำไปสู่การพัฒนาและต่อยอด ด้านการเกษตรเพื่อลดต้นทุนเพิ่มพูนกำไรและใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ
ภายในงานนะคะก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนวัตกรรมเพื่อการเกษตร ได้แก่การลดต้นทุน เพิ่มพูนกำไร ด้วยโดรนเพื่อการเกษตร แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะของสรรพสิ่งทางเทคโนโลยี smart farm ค่ะ ด้านการเสวนาทางวิชาการก็มีเช่นเดียวกัน มีหัวข้อที่น่าสนใจมากมาย อย่างเช่น เกษตรรุ่นใหม่ทำเกษตรอย่างไรให้รวย ครบเครื่องเรื่องโดรนโดรนกฎหมายข้อบังคับ เทคนิคการบินและอาชีพ นักบินโดรนการเกษตร รวมไปถึงภาวะโลกร้อน ก๊าซเรือนกระจก แล้วก็เป็นความเป็นกลางของคาร์บอนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีการฝึกอบรม ได้แก่นวัตกรรมการเกษตร แล้วก็อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งสำหรับการทำการเกษตรสมัยใหม่นะคะ แล้วก็เรื่องโดรนต่างๆ ที่ครบวงจรมากๆ รวมไปถึงมีเคล็ดไม่ลับ การจัดการสินค้า เกษตรหลังเก็บเกี่ยว การแปรรูปและการตลาดยกระดับธุรกิจการเกษตร ทั้งพืชสัตว์ และก็อาหาร รวมไปถึงมาตรฐานต่างๆนะคะ ทั้ง จี เอ พี จี เอ็ม พี ปัจจัยการผลิตโรงเรือน รวมไปถึงการกักเก็บค่ะ และการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคเกษตรกรรม ป่าไม้ ของเสีย วิถีการเกษตรเพื่อการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็รวมไปถึงการเกษตรท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยค่ะ ส่วนด้านกิจกรรมการประกวดสัตว์เลี้ยงก็มีเช่นเดียวกันนะคะ มีการประกวดไก่เหลืองหางขาว ไก่พื้นเมือง ไก่ตั้งไก่ต่อ การประกวดสุนัขบางแก้ว การประกวดปลากัดนเรศวร ปลากัดสี แล้วก็รวมไปถึงที่ปลาที่มีรูปร่างหน้าตาแล้วก็สีที่คล้ายกับธงด้วยนะคะแล้วก็มีการประกวดภาพถ่ายปลาด้วย
อืม ครับ
ด้านการออกร้านจำหน่ายสินค้าแล้วก็อาหารก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็มากมายเหลือเกินด้วย
ครับ
ได้แก่สินค้าประเภทต้นไม้ ดอกไม้ประดับ เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ รวมไปถึงของใช้ในบ้านค่ะ แล้วก็ในสไตล์งานบ้านแล้วก็งานสวนแฟร์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหารชื่อดังกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า จากทั่วทุกภูมิภาคทั่วทั้งประเทศเลย ด้านของการแสดงแล้วก็กิจกรรมบันเทิงมีเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคเกษตรนเรศวร การโชว์สัตว์เลี้ยงสวยงาม สัตว์แปลก สัตว์หายากที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตอนล่าง ด้านการบริการวิชาการก็มีเช่นเดียวกัน ได้แก่การบริการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างผลผลิตทางการเกษตร ดิน น้ำ ปัจจัยการผลิตอาหารและสิ่งแวดล้อม แล้วก็รวมไปถึงบริการสุขภาพ แล้วก็การฉีดวัคซีนสุนัขและแมว โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะสามารถที่จะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้ หรือว่าจะโทรศัพท์ก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ค่ะ